สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาวสามช่าพี่ๆเพื่อนชาว YouTube นะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้ เปลี่ยนหางกับเสี่ยก๊อตนะ ให้เสี่ยก๊อตเอาของไปคืนให้ที่เอ่อ เอ่อไอ บางปะกงบางปะกงครับ วันนี้ใครเจอ เสี่ยก๊อตนะครับ จัดสามช่าได้เลยนะครับผมดูดู ตัวเล็กๆแหมแยกยิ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 ก เดี๋ยวเราคอยแอบฟังนะ ตอนนี้เราแอบดูมันอยู่นะ ดูว่ามันจะดึงเปล่า ดึงรัดสเตย์นะครับผม เพราะว่าผมเปลี่ยนหางให้ น้องมันไปแล้ว ให้มันดู ว่ามันได้รัดเปล่านะ เดี๋ยวเราจะขอจัดให้เสี่ยก๊อตจัดสามช่าให้ฟังนะ เดี๋ยวพอมันรัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยขอมัน ตอนนี้ก็อยู่ตลาดทะเลไทยนะครับผม ร้านที่ผมจอดอยู่นี่อยู่ หลังตลาดทะเลไทยนะครับผม ซอยก่อนเข้าสู่อีซูซุอะรถพวกผมจะจอดกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ซูมซูมหน่อยซูมหน่อยทำจริงเปล่า แน่แน่ทำเป็นหมุน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเราสะกิดดูแล้วสะกิดดูเนี่ยมันจะบีบเปล่า กระจกรอเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดินทางปลอดภัยครับไอ้น้อง นะบางปะกงฮะเจอเสี่ยก๊อตทักได้นะผม เดินทางปลอดภัยนะครับ